โอเคครับอืมวันนี้ อยู่เกมอะไรไม่รู้ครับเกมจีบผู้ชาย มาดีไปดูเนี่ย เห็นมันตลกดีเลยเออลองเอามาดู ข้ามมาเลย ชื่อชื่อ
อืม
โอเคชื่อเสร็จแล้ว เธอชื่ออืมใช่ใช่ โอ้ชื่อดีๆมาก เกิดอ่ะเกิดใส่มั่วเลยอ่ะ เดือนมั่ว อืมอะไร ชื่อบริษัท <coughs> บริษัทอะไรดีวะ
กล้อง
บริษัทอะไรดีวะ อีด็อกนะโอเค อีด็อกอันนี้คืออีดอก เรามาเริ่มในเรื่องบทที่หนึ่งกันเลยอ๋อ เรามาเริ่มในเรื่องบทกันดีดีไหมอ่ะ อันธพาลหนึ่ง กูล็อกพลัดพัดอีกแล้ว ถ้าต้องให้พวกเรารอเธอ ถึงเมื่อไหร่กันนะ
ผมว่าเกือบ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 สี่ร้อยอะ
เงินก็ไม่มีนักแสดงในสังกัดก็ไม่มีบริหารไม่ได้ก็ขายบริษัทไปเลย เสียงเพลงนี้ทำให้ง่วงเนี่ยเรามีข้อเสนอดีๆนะ แค่เธอยกตึกหลังนี้ให้พวกเรา จากวันนี้ไม่ทวงหนี้ในส่วนดอกเบี้ยมหาศาล ทบต้นทบดอก ของเธอ พวกเราไม่ได้รวยนะพ่อย ฉะนั้นตัดสินใจด้วย
อ่า
ด่วน หรือไม่ก็เตรียมตัวไป
พีเดเตอร์ไปให้ damage แบบไม่ได้
เป็นแรงงานต่างด้าวที่เกาะ
ไม่ใช่พีเดเตอร์บอทฮันเตอร์
สุดขอบทะเลโน่นเลย
ให้นี่โดนไปเขายิงโดดแกพีเดเตอร์เอ้ย
กูล็อก แก๊งอันธพาลนี้ ที่เจ้านี้ที่เจ้านี่
บอทฮันเตอร์ก็ใบ
สั่งให้มาทวงหนี้ที่คนพ่อของเธอ
คือเขาอยากให้มันใบของ
เคยกู้เอาไว้ผมจะหลับแล้วนะ
หาเรื่อง
กูล็อกแล้วตัดสินใจมาสิวันนี้ไม่ ว่ายังไงพวกเราไม่กลับไปมือเปล่าแน่อืม
เดี๋ยวผมโดดแล้วเสียงมันมาก
แล้วพวกเราก็ต้องทำตามคำสั่งของลูกพี่ โอ้โห เพลง เพลงอยากซึ้งมาเพลงเพลงแล้ว และที่ผ่านมาพวกเราก็ผ่อนผันให้เธอมามากเกินพอแล้ว อย่าหวังว่าครั้งนี้พวกเราจะยอมเชียว ใช่ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกแล้ว กลุ่มอันธพาลเขม็ง โอ้ย ขี้เกียจฟังแล้ว น้ำ อะ น้ำตาคลอ เอ้ย นี่กูล็อกเธอคงไม่ได้ร้องไห้อยู่ใช่ไหม <laughs> โอ้ไม่นะไม่ อย่าร้อง บอกว่าอย่าร้องไง ไม่ ไม่นะ โอเค ยอมแล้ว ยอมแล้ว ฉันผิดเองที่ทำให้เธอร้องไห้ <laughs> ฉัน ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว จริงเหรอ แม้แต่มื้อเดียวเนี่ยนะ แง นี่ เอ้ย แกทำอะไรสักอย่างดิ ใครทำวะ อีกฟากหนึ่งมีชายคนหนึ่งซึ่งเด็กหนุ่มบ้านนอกกำลัง อะไรวะ รอน อืม รอนแรมหลงทางอยู่ในกรุงโซล แฮกแฮกเหนื่อยจัง อุ้ย ตกใจ บริษัท <laughs> อีด็อก มันต้องอยู่แถวแถวแถวนี้ แถวแถวนี้นี่ โอ้โห หมาน้อย อืม ชื่อเข้ากับบริษัทมาก แกอีกแล้ว แหกแหกแหก อ่า รู้สึกว่าจะหลงทางเข้าแล้ว อ๋อ โอ้โห หน้าตา โอ้ย ฉันจะทำไงดีเนี่ย ว้ายว้าย เอ๊ะ เสียงอะไรนะ ดูท่าไม่ใช่เรื่องดีซะแล้ว อ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เอ้ย นี่มันอะไรกัน ทำไมพวกผู้ชายคุณถึงได้ไปรุมผู้หญิงตัวเล็กๆ
เสียงผู้หญิง
ไม่มีทางสู้อย่างนี้ แย่มาก ยักษ์ ทันใดนั้น เด็กหนุ่มพุ่งร่างของตัวเองเร็วปาน จรวดมุ่งตรง ข้ามพวกอันธพาลทันที โครม เอ้ย อะไรวะ ไอเด็กนี่มันเป็นใครวะ แกทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย เปี้ยงโครม อ่ะ เด็กหนุ่มคนนั้นทำทุกอย่างรอบข้าง พังระเนระนาดเพื่อ พยายามช่วย
เมื่อกี้ตอนตอนเขาวิ่งมาหา
จากกลุ่มอันธพาล
เขาเปิดร้านค้าชื่อ
เขายืนประจันหน้ากับเหล่าอันธพาลอย่างกล้าหาญ ราวกับเป็นผู้ดุง พดุงความยุติธรรมเลยทีเดียว แกแกเป็นใคร โอ้ยโอ้ยตายแล้วรถสุดที่รักของฉัน โอ้ย ข้ามเลย ตอบแทนที่มาขอไม่ต้องมาสนใจ แกล้งลม แกล้งเป็นลมแล้วคลานหนีออกไป อ่ะ ตอบแทนแล้วกัน อ้าวไหนก็ไหนไหนแล้ว แค่เพิ่ม นี่ขึ้นมาอีกนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ยังไงเขาก็ต้อง ก็ตั้งใจมาช่วยเรา ก็ต้องแสดงอะไรให้รู้ว่าขอบคุณ เขาหน่อย แน่นอนฉันรู้จักเขา เพราะงั้นฉันจะจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดให้เอง นี่คุณพูดอะไรเนี่ย ผมไม่ได้รู้จักคุณ อ่า โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เด็กนั่นพยายามทำตัวเท่วะกาก กาก ค่าเสียหายทั้งหมดคิดเป็นเงินเท่าไหร่ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนผมก็หาจ่ายให้ได้ ค่ากระจกหน้าต่าง ค่าซ่อมรถ ค่าซ่อมป้าย ค่ารักษาพยาบาล และยังไม่รวมกับค่าทำขวัญ มาบวกลบคูณหารกันนะ อืม ประมาณร้อยล้านวอน โอ้โห หน้าอย่างผีตาโบ หาเท่าไหร่นะ ละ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 ร้อยล้าน แน่นอนร้อยล้าน <coughs> โอ้ย เสียงแหบมาแล้ว ถูกต้องชัดเจน โอ้ย เมื่อไหร่จะได้เล่นอ่ะ มัวแต่ดูคัตซีน นี่คือสำนักงานแล้ว ชื่อ ฮะ คุณหมายถึงชื่อในวงการใช่ไหม ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อ โอเคครับ ชื่อ อ๋อ โอเคยินนะ ใช่ อืม จะเปลี่ยนไหมล่ะ ใช่แล้วล่ะ เออ แต่จริงแล้วผมชื่อยุ่นนะ ถัดไป เอาล่ะ จำไว้ว่าต่อไปนี้นายคือ <coughs> ลืมชื่อยุ่นไปซะแล้ว เตรียมตัวแจ้งเกิดเป็นซุปตา เอิมตกลง และนี่ นี่อะไรวะ ฮะ ดารา <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย ถัดไป ผมมีลางสังหรณ์ที่ไม่สน นี่คือภารกิจสำคัญที่ฉันต้องจัดการมันให้ได้ ยินดีด้วย ตอนนี้ ได้เป็นนักแสดงในสังกัดของ อีด็อก แล้ว เออ ขอบใจนะ อืม ฝากด้วยนะ อืม จากนี้ไปคงอะไรวะ คงหันหลังกลับไม่ได้แล้วสินะ เออ ฝากตัวด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่สิ คงต้องเรียกคุณว่าผู้จัดการ ก่อนจะเริ่มงานเธอจะศึกษาก่อนไหมว่าการเป็นผู้จัดการ ดารา เนี่ยมันเป็นยังไง ดูก็ดู
อยากรู้เรื่องอะไรล่ะ
ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรจะถาม
ใช่ ถ้างั้นต่อไปจงเป็นผู้จัดการที่ยอดเยี่ยมให้ได้ ฉันจะคอยเชียร์
อ๋ออะไรเนี่ย
มันไม่เคยวิ่งเยอะขนาดนี้นะตั้งแต่
โอเค อืมรับโบนัส อ๋อ โอเค โอ้ บันทึกห้อง อ้าวได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว <coughs> เมนูประหยัด เมนูธรรมดา เมนูหรูหรา ไม่กินอาหาร เมนูธรรมดาแล้วกัน อร่อยมากเลย อืม อยากกินอีกเวลาขี้อะ ฮะ ผลลัพธ์เปลี่ยนแปลง สตาร์ท อะ ลบเยอะจังวะ พนักงานสองร้อยเพิ่ม ถึงจะรู้สึกผิดต่อ นิดหน่อย แต่ตอนนี้ไม่คงไม่ใช่อะไรอะ เรามีอะไรจะต้อง อีกไหม กูหลอก
รวยไปได้หมด
ห้องพักดารางั้น
ไปได้หมดชาร์จอะ
ตอนนี้ผมง่วงกับเพลงแล้ว อะไรเนี่ย
อะไร
ใครอะ
ขนาดแฮกต้องกดก่อนนะ
เออ กูล็อก เธอเข้ามาในห้องผู้ชายอย่างนี้ไม่ได้ นี้ได้ยังไง เชื่อฉันก็แค่ทดลองในสิทธิในการเป็นผู้จัดการ ก็แค่นั้น ถ้าเธอไม่พอใจงั้นจะออกไปจากห้องก็
เราตอน เมื่อเห็นดันมาแรกก็วิตก
ไปก็ได้นะเพราะยังไงนี่ก็ห้องของคุณ
แล้วคือวานติดตัว
อูอยู่แล้ว
ก็ทำแบบนี้เลย
นั่นหมายความว่ายังไง มากไปแล้ว ฉันพูดแรงไปหรอ
ไม่
อืม ให้ของขวัญอะไรอะ ไม่มี ไม่มีอะไรให้ คุยเล่นแล้วกัน จริงเหรอ กับฉัน อืม เธอคิดไง คงไม่มั้ง จุดจุด อืม ให้แหละ งั้นกับบายบาย อะไรวะ
ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยดีนะ ว่ามา
อ้าวมีเสียงพูดด้วย เอ๊ะ งั้นเหรอ จะว่าไป
เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีผู้หญิงเหมือนเธอและฉลาดขนาดนี้ตั้งหลายคน อย่าบอกนะ
อะไร
ว่าผู้จัดการที่ฉันรู้จักจนถึงตอนเนี้ยเป็นคนละคนกันหมดเลย
ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ฟังคำพูดของฉันเลยสักนิด เพียโอ้ย เธอตบฉันทำไมล่ะเนี่ย <coughs> ตบเรียกของสตินายให้กลับมาไง อะ นั่นสินะคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่เธอจะมีฝาแฝดสิบคนนะ
เฮ้ย
เออ
โล่งอก
ข้าม โอ้ย ขี้เกียจเล่นละบาย